ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภาครับ ต่อ การทำงานของวุฒิสภาในเรื่องการให้ความเห็นชอบเสนอชื่อบุคคลให้ดำรงตำแหน่ง กรรมการปปช ครั้งนี้นี่ครับมันมีประเด็น จริงๆแล้วสอดคล้องกับท่านเลิศรัตน์รัตนวานิชที่ผมเสนอนะครับ กล่าวคือว่า มีคำถามเรื่องว่าที่ กรรมาธิการบางท่านได้นำเสนอเนี่ยเป็นความเห็นของกรรมาธิการทั้งหมดหรือไม่อย่างไรแล้วก็ก็มีประเด็นคำถามว่า ได้ถามองค์กร ที่เกี่ยวข้องหรือรับผิดชอบหรือไม่เช่น กรรมกรรมการสรรหาที่ผ่านมาอย่างไรก็ดีครับขอขอเรียน สนับสนุนท่านประธานวุฒิสภาซึ่งได้ตั้งประเด็นไว้ แล้วนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นกรณีที่ กระทบสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบการทำหน้าที่ขององค์กรที่เกี่ยวข้อง เรื่องนี้หากมีการอภิปรายโดยละเอียด จะทำให้ เกิดผลกระทบนะต่อบุคคลหรือองค์กรได้ผมคิดว่า ในรายละเอียดเนี่ย เราจะมีการประชุมลับอยู่แล้วผมขอ สงวน ความคิดเห็นเพิ่มเติมจากประเด็นของท่านประธานวุฒิสภาแล้วก็ของท่านพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชไว้แล้วก็คิดว่า ขอให้เข้าสู่การประชุมลับครับเพื่อเพื่อเพื่อประโยชน์ของการทำหน้าที่ของเราครับขอบพระคุณครับ